นะครับ เจออีกแล้วนะครับผม มีไหม
ขุดหลุมมาเลยขุดหลุมมาเลย
นี่ เออมาแล้วครับหนึ่งตัว นี่นี่นี่หลุมนี่หลุมนี่
ไอ้นู้นหลุมไม่ลึกพอมันมัน มันขึ้นมาได้ต้องให้มันลึก
ได้ เยอะเลยอ่าหนึ่งตัวลงไปแล้วหนึ่งตัว อ่าวงกลมไว้ด้วยโอเคตัวที่สองอยู่ไหน นั่นน่ะอยู่ผักผักตบชวาด่ะ ฝีมือมากครับผมฝีมือมาก นี่นั่นน่ะอยู่นู่นตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่กระสอบด้วยตัวหนึ่ง อ่าตัวที่สองครับ ไปครับไปต่อนู่นน่ะอยู่กระสอบกระสอบสามตัวสี่ตัว นี่นี่นี่กระสอบมาสี่ตัว
พูดตายแล้ว
นู่นน่ะอยู่ไม้นั่นหนึ่งตัว
เราต้องลากไปเลยไหมวะ
ลากเลย ห้าตัวนี่
เอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
เอาปลาไปนี่เลย
เฮ้ย เนี่ย เอาแล้วครับ
จริงไหมครับ
มามามาตรงนี้ อ่าถมไว้ฝังไว้ โอเค ลากกระสอบลากกระสอบ เอาแล้วครับ นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง วันนี้เยอะนี่ตัวหนึ่ง เก็บเลย นี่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  ตัวหนึ่ง นี่ นี่ครับตัวหนึ่งอยู่นี่ นะครับกำลังเก็บมากำลังเก็บมาอยู่ตัวนี้ ได้แล้วครับสองตัว คุณลุมไหม ลุมไหมลง นี่นี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อ่าฝังไว้ฝังไว้ ฝังไว้ ขาโผล่แล้วตัวนี้ โอเค ฝังไว้แล้วครับ ดูต่อดูต่อ อยู่กระสอบนะห้าหกตัวเลย เอาแล้วครับ ยกมาทั้งถาดเลยนะครับ ยกมาทั้งถาดเลยอุ้ยสองตัวเฉย นี่เดี๋ยวขุดหลุมก่อน
หลุม
อ่ะ โอเคถมถมไว้ฝังไว้ฝังดินไว้โอเคฝังดินไว้ ไปแล้วครับไปอีก นะครับอยู่กระสอบนะครับ ลากกระสอบมาเลย อุ้ยเยอะลากมาเลยยกเลยทีเดียว ยกเลยหนึ่งสองสามมา อู้เต็มเต็ม ขุดหลุมขุดหลุม นู่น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 ไปแล้วไปแล้วที่ขา ครับตัวนี้ตัวนี้อ่า เอ้ยเอ้ย เฮ้ย ได้เยอะเลยโอ้โห big size big size big size ชึบดึงหนึ่งสอง อ่ายิบยิบ นี่นี่ออกมาแล้ว นี่ ไปแล้วตัวนู้น นั่นอยู่ขาอยู่ขาก็จะไปแล้ว โอ้ก็ ฮะตัวใหม่ตัวใหม่นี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 ่
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
นี่ <laughs> คลิปนี้นะครับผมเขาขอล้านวิวนะ <laughs> โอ้ยไอ้ยาผมไม่เปิด
เอาให้ได้ออกแล้ว
เด็กเปิด โอเคครับมาดูดิดูดิโอเคเฮ้ยไปแล้วไปแล้วดูดู
เอาไป
ตบไว้ตบไว้เด้เด้ ตบไว้ตบไว้ ตบไว้ นี่นี่นี่
เหนื่อย
นั่นนั่นน่ะ
โอ้มีอีกเหรอ
นี่นี่นี่มาแล้ว
เอามันเข้าหลุมเอง
เข้าหลุมเอง นั่นน่ะเหลือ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 ตัวหนึ่งนั่นน่ะ นี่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  โอ้ เยอะมาก นี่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  โอ้โหไปแล้วดิ
ต้องไปหาหาไอ้นุ่นมา
ถัง
ตัง เหนื่อย
ดูครับว่าจะมีไหม สรุปได้ประมาณกี่ตัวครับ
ยี่สิบตัว
ประมาณยี่สิบตัวโอ้เยอะนะ
เออ
จุดนี้จุดเดียวนี่ในกาบมะพร้าวอย่างเงี้ย จุดนี้จุดเดียวยี่สิบตัวเยอะมาก โอเคครับผมหมดแล้วครับผม อันนี้คือจุดของปูนะครับผมที่ครับ เนี่ยปู
จ๋า
ปูทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวไปหานู่นก่อน
มาดูนะครับอันนี้หลังจากที่จับปูมาแล้วเดี๋ยวจะใส่ถังนะครับได้กี่ตัว หนึ่งตัวเนี่ยครับ สอง สองแล้ว
สาม
สาม นี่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 ไปแล้ว สาม อ่าสี่ อ่าห้า ไหนล่ะ ที่ฝังไว้เมื่อกี้ อ่า
หก
หก หกตัวละ ใส่ส้มตำได้นะ ปูทะเลไม่มีพยาธินะเจ็ดอ่ามาแล้วครับเจ็ด อู้อู้อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แปด
อืมแปด นี่ตัวใหญ่ <laughs> อย่าสั่น <coughs> อย่าสั่นครับอย่าสั่น แต่ละนี่เก้าอู้ใหญ่ใหญ่จริงตัวนี้ เก้านี่ก็ใหญ่อีก นี่สิบ อ่าเดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าจะได้เยอะขนาดไหน อืมใหญ่ครับ
ตัวนี้ตัวที่สิบแปดนะจ๊ะ
เจ็ด นี่ตัวนี้สิบแปดครับผม
สิบแปดแรงดี
สิบแปด โอ้โหเยอะเลย ตัวนี้นะครับตัวที่สิบเก้า เอ มาแล้วครับสิบเก้า ไปครับผมตามไปครับ ไปเอาตัวที่ฝังไว้ตอนนี้ได้สิบเก้าตัวนะครับผม ที่ฝังไว้ไม่รู้ว่าหายไปยังอ้าวนั่นไงหงายท้องอยู่ อ่าเนี่ยยี่สิบตัวนี้ครับยี่สิบ ไอ้เหี้ย เอาแล้วครับนี่ตัวที่ยี่สิบ เอาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับยี่สิบ ไปครับต่อนี่เลย ยี่สิบเอ็ดอยู่นี่หงายท้องอยู่ นี่ ยี่สิบเอ็ด อ่าโอเคครับยี่สิบเอ็ด นี่ครับ
กี่ตัวนะ
ดูครับผมที่ฝังไว้
ไปเร็วตัวนั้น โอ้ยาวเลยผม
เท่าไหร่ยี่สิบสอง
สอง
โอเคครับยี่สิบสองแล้ว อ่านี่ครับอีกตัว
นั่น ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม อ่ายี่สิบสามครับ เอ้าไปไหนแล้วที่ฝังไว้นี่
ไปหมดแล้ว
ตัวนี้ ไปหมดแล้วฝังไว้ ยี่สิบสามตัวเยอะเลยนะเจอแล้วครับผมตัวที่ยี่สิบสี่ โอ้เยอะเลย โอเคครับผมทั้งหมดได้ยี่สิบสี่ตัวนะครับ ดูนะครับผมนี่ เยอะมาก น่าจะไป ดองน้ำปลาตำส้มตำนะครับผมเนี่ย สุดยอดครับผมเยอะมาก